Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing the
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.
Welcome ผู้ที่หลงเข้ามาและสวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่าน โซโล่ซับฝ่านรก Commander ซีซั่น2 EP 1 มาแล้วจ้าหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน เผื่อจะมีคนสงสัยว่าทำไมช่องผมไม่ลงคลิปเลย พอดีว่าช่วงนี้มีปัญหาชีวิตของมนุษย์เงินเดือนนิดหน่อยนะครับ มันเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งเงินและงาน ใครๆก็อยากจะทำงานที่งานสบายรายได้ดีใช่ไหมครับ แต่โลกความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ถ้าช่วงนี้ใครประสบปัญหาชีวิตแบบเดียวกับผม ผมก็ขออวยพรให้ขอให้เจอในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังด้วยนะครับ เพราะบางทีที่ทำงานที่ดีอาจเป็นที่ทำงานใหม่ก็ได้นะครับ ยังไงก็ไปลุยกันเลยดีกว่า
ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเพียงไร เปิดเกมก่อน เปิดเกมก่อน โอเค โอเคเฮ้ยกากีไก่ไก่ห้าห้าไก่ไก่ห้าห้าห้าไก่ไก่ห้าห้าห้าไก่ไก่อ่ะเอียงว่า
เมดเลยก่อนดิเมด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อ
เอ็งบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เท่จับจัด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอ้ย เฮ้ย โอ้เล่นตลกวะเนี่ย
อะปะยังนาตากำเมื่อกี้ท้า
ขยันร้องซะด้วย ได้ขยันร้องซะด้วย
บ่เป็นหยังดอกบักหำแหล่
โอ้ลาวคือกัน
ยิงมันเพื่อนยิงมันไม่ไหว ไปจริง เข้ามาทำไม ต้องได้แล้วละสวย สวยอีกทีนึง สวยดีถ่ายครับป้อม จบกันชีวิต ให้พี่แบ็คเก็บตกไป สวย นี่บุกป่าบุกป่าบุกป่าฝ่าดง บุกป่าฝ่าดง เอาสักหน่อย สวยสวยเพื่อนสวยทิ้งฉันไป ทำดี ลาก่อนจีจี
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
<laughs> เอมิลี่มาทำไม มาทำไมล่ะพี่ มาตั้งไกลช้าไปนิดนึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์ตัวเอง
เอาไม่กลับเฮ้อ ไปหิวโหยอะไรขนาดนั้นละอีกนิด อ๋อเพื่อนโดนแล้ว กลางกลางกลางเพื่อน กลางให้ไว เอาไม่ต้องแล้ว เอาเฮ้ย เอาหน่อยเซล เซลว่าไง เซลว่าไง เซลว่าไง
งึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก O R E O I R O O R
เฮ้ยพี่ มึงไปหาหมอลำไส้อยู่นี้เลยเถอะกูขอร้อง
รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
เพื่อนสักหน่อย เซลสวย ซอย ทีนึงทีนึงอู้ย นิดเดียวเอง เทลเอ้ยมากลางกับก็ได้เนี่ยเพื่อนเพื่อนไม่มีมินิแมปเลยไง เฮ้ยจะไปถ่ายป่าเขาทำไมล่ะ กลางไงเพื่อนกลางไงเอา ทำไมก็ทำ เอาไม่ได้ผลได้เกิดแล้วมั้งไวโอก็ ถอยดีกว่า โอ้แม่งป้อมยิงไกลจังวะ อ๋อทีนี้ป้อมมันยิงข้ามฝั่งนี้เลยเหรอ เออไม่น่าเลย
สวัสดีครับ
สอง น้องสองเท่านั้นสวย
นัดกันเอาไว้แล้ว ไม่มาได้ยังไง
สวย กลาง
บินไปต่อยหน้ามึง
กูตายซะ กูตายซะ นี่ไง <laughs>
เด็กๆไปน้อง
ไม่รอดหรอก แต่มันไม่ตามปะ สวย เออ ใช้หมดทุกอย่างที่มีได้แล้ว ถ้าไม่ได้ไม่รู้จะพูดไงแล้ว เจอเพื่อนมึงต้องตามติดตูดกูแล้ว ป้อมกลางไงเพื่อนเพื่อน ไอเทล ไอเทล มึงจะไปไหนโอ้ยกูมึงก็จะไปบวกเขาอย่างเดียวเลย ไอเวนเอ้ยนั่น ไม่ยิงป้อมกลางอะป้อมก็ได้ละ จะเอาของเยอะขนาดไหนวะฮะ สรุปมึงจะเอามังกรนี้ให้ได้เลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยปล่อยโอยแก <laughs> เฮ้ยโอ้ยไม่เดือดลมใช่ไหม ไอ้ขยันไม่ขยันนะป้อมเลยนะ เอาก่อนไหม สวย เออ ชอบเข้าปะทะไง บ้าคิวกันเห็นเลือดน้อยก็จะพุ่งมาเอากัน ขอโทษ ถอยถอย วนไงเพื่อนเพื่อนไง วนดิ ไม่เอาหรอกพี่มีฮิวอยู่ไอ้น้อง พี่ปล่อยน้องตายหรอกน้องเชล
กูทำตามหน้าที่
สวยยิงนั่นไป ดี ป้อมล่างสวย ทำอย่างนั้น ไม่กล้ามาหรอก โดนดิ ว้ายกระโดดไปไหนวะเนี่ยกูเนี่ย เฮ้ยแล้วไอ้พวกนั้นมันอะไรกันวะเนี่ย เล่นบ้าคิวเดี๋ยวแพ้เขาดู เข้าไปทำไมวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วเด้อ
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์
เฮ้ยไม่น่ามา
กูจะเกิดแล้ววันเนี้ย
เอ้ยเข้าไปทำไมกันวะเนี่ย แล้วได้เรื่อง อ้าว ไม่รู้จะ
จังหวะนี้ผมจะสวน
รู้สึกแปลกใจจากอะไรกันดิ
เข้ากูทุกเม็ด
เอ้ยอะไรกันวะเนี่ย เอาป้อมหน่อยเพื่อนเอ้ยให้ชื่นใจสักหน่อย ลายคิวตายเลยอ่ะแล้วเทลมึงจะฟาร์มถึงชาติหน้าเลยเรื่องไงวะ เออเอาอะไรของ ก็แค่มาตีบ้านให้มันจบๆมันแต่ไม่แทงให้แม่งเลย ไม่บ้าคิวเขาอะไรมึงคิว100 ตัวป้อมไม่แตกก็เท่านั้น เอาเนี่ย ตัวหลังเนี่ยพอเข้าให้ก็ อยากจะไปยิงข้างล่างก็ถ้าอย่างนั้น
What?
เออ เอาแต่คนไม่เอาป้อมเลยนะเซลกูก็
อารมณ์เจาะในเวลาที่เราได้มาพบกัน
พอแล้วไปฉันยอมแพ้แกแล้วไง แกฆ่าฉันสิ
<laughs> ไบโอแม่งผวา <laughs> ไบโอ เออวะ อะไรมันยากตรงไหน เออ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get
Ay, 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 ay.